ข้อต่อ มันเกี่ยวอยู่ คือเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เอ็น และระบบประสาท วิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกระดูก เขาเรียกว่าวิชาวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว พูดไปแล้ว ข้อต่อ มันจะแบ่งเป็นท่าหลักๆ ก็มีท่างอ ท่าเหยียด เหยียด เหยียด ท่าหุบ ท่ากาง ท่าหงาย หงาย ท่าคว่ำ ท่าหมุน หมุน หมุนบิดได้รอบ ท่าควง ได้หลายท่า ร่างกายของมนุษย์ มันเคลื่อนไหวได้ ข้อต่อมันก็มีทั่วร่างกาย ส่วนข้อต่อที่สำคัญคือตรงเข่า ต้องระมัดระวังให้ดี อย่าให้เข่าเสื่อม ก็คือข้อต่อมันฝืดเสื่อม งอลำบาก เดินก็ลำบากด้วย